โอ้ย วันอาทิตย์ต้องมาพักผ่อนซะหน่อย วันนี้เราพามาเที่ยวที่ Little Tree Garden Cafe ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ไม่คิดเลยว่าคนจะเยอะขนาดนี้ หรือว่าตรงนู้นมีทาง ที่จอดรถดีกว่า อ๋อ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถนี่ อ๋อ ตรงนี้ก็มีที่จอดรถดู
รถ
โอ้ยเห็นคนนั่งริมน้ำอยู่ในสวน อันนี้เป็นโซน เสิร์ฟอาหารปรุงเตรียมอาหารของเขาเนี่ยดู คือมันมีหลายโซนมากแล้วที่จอดรถอ่ะมันก็เยอะมากด้วยนะ โอ้โห มีโซนริมน้ำ ฮะ ไม่ใช่เดินไปดูอันนั้นไง เดินไปดู ฝั่งนู้นอ่ะก็มีที่นั่งนะเอ๋ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง เราไปหาที่นั่งไหม กินก่อนไหม โอ้โหใหญ่โตมากเลย คือมันร่มรื่นมาก คนก็เยอะมากด้วยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านเจ้าของ แต่ไม่ดูโทรมจังคงไม่ใช่ อุ้ย อันนี้เป็นเมนู ได้ไม่เป็นไร เป็นเมนูนะดูกันเอาเองว่ามีอะไรบ้าง คือแบบ ไม่คิดเลยว่าร้านจะใหญ่ขนาดนี้อ่ะ แล้วก็คนเยอะมากที่จอดรถก็ไม่พอ แต่จริงๆไม่น่าจะมีกองขยะอยู่ตรงนั้นเลยเนาะ หมายถึงทางเข้านะอย่าเข้าใจผิดคือร้านเข้ามาเนี่ยดีมาก ที่จอดรถเยอะริมแม่น้ำท่าจีน สั่งไปแล้วไง อะไรเหรอ แตงโมปลาแห้งเออเอาดิ ปลาแห้งแตงโม เราต้องกินของโบราณเหมาะกับอายุซะหน่อย คือคนเยอะมาก
รูปสวยไง
ฮะ อะไรนะ
คุณอาจอยู่ไม่เหรอ
อ๋อใช่ทำไมเหรอ
มันเป็นร้านถ่ายรูปสวยไง
เออใช่ร้านถ่ายรูปสวยนะดูเมนูนะมีอะไรบ้าง ไม่เป็นไร อ่ะโอเคเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนพื้นๆไม่ได้มีอะไรเยอะ หมายถึงเรากินอาหารพื้นๆแต่เขามีอาหารหลายแบบอยู่อาหารฝรั่งผักขมชีสอะไรเงี้ย มีอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้เราได้คนรีวิวใหม่ซึ่งมาร่วมจอยทริปกับเราวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วรอก่อน อ่ะต่อไปเมนู
เมนูน้ำเห็นไหมเมนูน้ำอันไหนที่มีที่คอมเมนต์ก็น่าจะเป็นมีดอกไม้ดอกไม้เห็นไหมถ้าสนใจจริงๆนมกุหลาบ
เฮ้ยนมกุหลาบก็มี
นมกุหลาบก็มี มีอัญชันมะนาวโซดาด้วย
เยอะมากเลย งั้นผมขอเป็น นมกุหลาบนี่แหละวะ
นมกุหลาบหนึ่งนะ
เออโอเค
ไอเอาอะไรเอ่ย
กินน่ารักเกินไปมั้ง
นมกุหลาบหนึ่งที
โอเคครับลง่เลยครับ
เอานี่ดีกว่า นี่อัญชันมะนาวโซดา
อืม
ดูแต่ น้ำเปล่า หนึ่งเออะไร
มะพร้าว มะพร้าวลิ้นจี่
มะพร้าวลิ้นจี่
มันเข้ากันไหมวะ
ไม่รู้อะ โอเคเดี๋ยวรออาหาร
โต๊ะเบอร์อะไรเขียนด้วย
ไม่เอ็ดไม่ทำออก ไม่เอาเสียงปัญญา
รีวิวเลย
เอาเสียงแบบมีเอกลักษณ์ไง เอ๋ลองชิมดูเป็นรสชาติเป็นไง อันนี้จริงๆแล้วดูเหมือนคนเยอะนะแต่ว่าอาหารได้เร็วมากใช่ อันนี้คือเมนูอะไรอ่ะ
กุ้งพริก
ข้าวผัดพริกขี้หนูสวน
ฮะ
ข้าวผัดพริกขี้หนูสด
ใช่เหรอ ข้าวผัดพริกขี้หนูสดกุ้งเหรอ
กุ้งผัดพริกขี้หนูสดเหรอ
เป็นไงเอ๋รสชาติเป็นไง
ก็โอเค ออกหวานนิด
เหรอรสชาติออกหวานอ่ะขอชิมหน่อย ไม่มีแรงพูดแล้วเนี่ยอยู่เก้า
กินเข้าไปคำแรกรู้สึกหวานแต่ก็โอเค
ถูกต้อง อาจจะหวานไปหน่อย โอเคงั้นเรามากินเมนูที่สองคือปลาแห้งแตงโมสมัยร4หรือร5ก็ไม่รู้
นี่จ้ะ
อืม
เป็นไงแตงโม
เป็นวัวอร่อย
ถ้าปลาแห้งอ่ะ
ปลาแห้งก็เยอะ รสชาติ ความเค็มของปลาแห้ง กับความหวานของแตงโมพอดีกันเลย อร่อยนะเนี่ย
อืม
เมนูต่อไป
เรารู้สึกสดชื่นค่ะ
เนอะ เออ
นี่ไงกากหมู
อ้าวกากเฮ้ยกากหมูที่ไหนเนี่ย
จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมดูหน้าตาอย่างเงี้ย
กากหมูชิมดิ
ลอง
อืม
ชิมดูนะ
กะเพรากากหมู สูตรโบราณที่คนสมัยก่อนกิน
อืม
จากกากหมูจากการที่เหลือจากการทำเจียวน้ำมันหมูแล้วเนี่ย
เก็บไว้ใช้
ก็เก็บไว้ก็จะไม่เหม็นหืนมากถ้าเราเก็บได้ดี
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เอามาผัดบางทีก็จะมาผัดกับพวกถั่วฝักยาวผัดพริกแกงเคยเห็นไหม
อืม อ่า
แต่ตัวเนี้ยเขาอะไม่ใช้เขาใช้กากหมูแบบคือเขาเรียกว่าไม่ได้เคี่ยวไม่ได้ทำจนแบบมันกรอบมันแห้งมากเพราะว่าคือขนาดดัดฟันแล้วยังกินได้
มันแห้งมากใช่ไหม เออ
มาแล้ว
อืม
มาแล้วข้าว
ไฮไลท์เลยเนี่ย
อันนี้ไฮไลท์เลยใช่ไหมแผมแถมแทมข้าวดอกไม้
ข้าวดอกไม้ มั่นใจ มั่นใจเป็นดอกอัญชันผสมลงไป
เออ
เออ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นดอกอัญชันอยู่นะ
ใช่ดอกอัญชันผสมลงไป
ไข่เจียว
ไข่เจียวดอกไม้
เฮ้ยไข่เจียวดอกขจรไม่ใช่เหรอ
อ่าไข่เจียวดอกสโนดอกสโนนั่นแหละเออสอสอสอโอสอเสือนอหนูอ่ะอ่ะว่าอะไร
เออดอกสโหน สโหนหรือว่าขจรวะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ขจรไม่ใช่ขจร
เออเออสโหนสโหนดอกสโหนสโหนเกี่ยวอะไรกับสโหนน้อยเรือนงาม
สโน ใกล้ๆกันเป็นบ้านบ้านอยู่ด้านหลัง
<laughs>
อืม
ตกลงกากหมู
กากหมูจริงๆเป็นไข่เจียวกากหมู
ลอง ไข่เจียวแบบกากหมูแปลกนะ
กากหมูก็
กากหมูกากหมูจริง
อืมไข่เจียวทอดได้โอเค
ๆอืม อืม ผ้าเช็ดมือเห็นไหม
อืม
ยังมีรอยเลยว่านี่คือเขาทำกิมมิคของเขาเลยอย่าไปเช็ดนะ
อืม อืม อืม
เก็บไว้เป็นอนุสรณ์
ได้เก็บไว้ เป็นที่ระลึก
อืม
เป็นที่ระทึก
ระลึกระลึก อืม
อืมไข่ไอ้นี่อร่อยดีนะเอ
กากหมูมัน
อืม
อร่อยเนาะ
กรอบ
ใช่ใช่
แบ่งไปหน่อยไหมแบ่งไปหน่อยไหม
ไม่ไม่ไม่อะไร คือดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะกรอบแต่มันกรอบ
ใช่
อืม
อืมอันนี้คือดีมาก
ดีมาก
สรุปว่าโอเคนะรสชาติอาหารที่นี่ใช้ได้ของเอจะหวานไปนิดนึงแต่ว่าโอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปร้านมาดีครับมาดีคาเฟ่แอนด์บิโต้ต่อ
อย่างร้านนี้ยังไม่จบเดี๋ยวยังของขนมน้ำอะไรนะ
เอายัง
เค้กมะตูม
เค้กมะตูมอีก
ถ้าเป็น Today Special ก็จะมีดักเบียร์ ยูสุ
อืม
อันนี้คืออะไรเครื่องดื่มหรือว่าเค้ก
เค้ก
เค้กยูสุเหรอ
เค้กเอามา
อันไหนอ่ะ มันไม่มี
ต้องเขียนเลยใช่ป่ะเป็น two day special อ๋อเขามีเป็นรายวันโอเค
เออของเลยมาเออก็เดทูเดย์ special ดิ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
เค้กยูสุเหรอน้อง
อืม
ยูสุเค้กโอเค
แล้วก็ชีสเค้กเปรี้ยวดี
เสียใจด้วยวันนี้เค้กมะตูมไม่มีนะจ๊ะ
อืม
ดูสิลืมรีวิวกะเพราปลาทูเลย แต่เมื่อกี้ทานไปแล้วคือรสชาติโอเคอร่อยแล้วปลาทูเนี่ยเหมือนปลาทูสด
อืมใช่
อร่อยดี
ไม่เค็มมากใช่ไหม
อืมไม่เค็มมากใช่
อืมกินแบบไม่เค็มมาก
อืม แบบอร่อย ไปได้แล้วดูให้เนื้อปลาทูเยอะมากดูดิ ดูดิ อ่ะโอเค เมนูต่อไป
หมูสามชั้นย่าง ทอดมั้งทอดหรือย่าง
ทอดมั้งเนี่ย
เออทอดแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วเขาบอกเป็น
อ่ะ signature เหรอ
signature เพราะมีดอกไม้ประกับอยู่
ไหนดอกไม้วะ
ดอกไม้หมายถึงในรายการจะมีดอกไม้กำกับว่านี่คือ
อ๋อโอเคโอเค
ของคนแนะนำ
อ่ะลองชิมดูดิ
ใช่ไหม
ชิมได้เพราะว่าหนังหมูมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ชิมก่อนนะ มาชิมน้ำจิ้มก่อน
อืมโอเคตัดหนังออกก็โอเคนะ
อืม โอ้โหทานข้าว
เหรอ รสชาติเป็นไง
รสชาติ หนังหมูเหนียวไม่มาก
อืม หนังกรอบปะดูเหมือนไม่กรอบปะ
ไม่กรอบ ไม่กรอบผมว่าไม่ใช่ทอดเท่าไหร่
อืม
แล้วก็โรยเนี่ยเครื่องเคียงแบบหัวหอมใช่ไหม ผักต้นหอมซอยหอมแดง
เมนูคือหมูสามชั้นใช่ไหม
หมูสามชั้น
อืมโอเคโอเคอ่ะ
ย่างจิ้มแจ่ว
ไม่ใช่หมูกรอบเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่หมูย่างนะ
ถูกต้องหมูย่างเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปคาดหวังว่ามันจะกรอบ
อืม อืมใช่
หนังเนี่ยดูหนัง
ไม่กรอบไม่กรอบ
ไม่ค่อยกรอบ
แต่ไม่เหนียวนะไม่เหนียว
แต่ไม่เหนียวมากเคี้ยวแล้วโอเคน้ำจิ้มเนี่ยรสเด็ด
เออไม่เหนียว เดี๋ยวเรา ใช่
อืมน้ำจิ้มเนี่ยรสชาติอร่อยมาก เขาน่าจะใส่อะไรลงไปเนาะ
อืม
มะขาม คือมันกลมกล่อมอะน้ำจิ้มอะ
อาหารวันนี้ถือว่าใช้ได้
โอเค
อันนี้เป็น
ตอนนี้น้ำมาส่งแล้ว
อัญชันมะนาวโซดา
อัญชันมะนาวโซดาแล้วก็นมกุหลาบ
เห็นไหมมะนาว เห็นไหมนมนั่นนี่นมกุหลาบ
และอีกอันหนึ่งคือ
แอปเปิ้ลปั่น
แอปเปิลปั่นรสชาติเป็นไง
อร่อย
ความหวานเปรี้ยว
เปรี้ยวกำลังพอดี
เปรี้ยวนำ แล้วก็หวานตาม
ก็หวานตาม
ต้องกินแล้วกัน
กินแล้วมันสดชื่น
ถ้างั้นเรามาลองรสชาตินมกุหลาบกัน อืม
เป็นไง
อืมชื่นใจหอมมากเลย
เขาลองมะนาวโซดานะ
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
กิน layer สุดท้ายก่อนเลย
เหรอ
อืม มะนาวเขาชัดเจน แต่ไม่ได้เปรี้ยวจนเวอร์ไม่มีมันจะหวานพอดีแบบบางร้านเนี่ยจะหวานจนแสบคออันนี้ไม่เป็น
หวานเปรี้ยว จี๊ด อ๋อ โอ้ นมกุหลาบก็อร่อย
ลองมาจิ้มดิบางร้านจะหวานจนแสบคอนึกออกมากินแล้วแบบ
เหรอ นมกุหลาบอร่อยมากเลย
แต่มันไม่หวานแสบคอ
อืม เฮ้ยอร่อยอร่อย เครื่องดื่มสั่งมาสามอย่างนี้อร่อยทั้งสามอย่างเลยนะ
ถือว่าใช้ได้
บอกเลย ลองชิมก็ได้นะเอ๋นมกุหลาบลองดู
เออ
อร่อยนะ
ขอไปจิ้มดูหน่อยดิ
โอเค
นมกุหลาบคืออะไรไม่รู้
สรุปว่าอาหารเครื่องดื่มผ่านเดี๋ยวเราลองดูเค้กกัน
โอ้ดีนะเหมือนนม จืดๆเฮ้ย
หลังจากผ่านไปประมาณ15นาทีปรากฏว่าตอนนี้ทุกอย่างเริ่มร่อยหรอ ทานไปได้เยอะมากเลยแล้วของหวานก็มา เราจะมาลองชิมเอ้ยมัน ลองชิมยูสุ เค้ก อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่
สั่งมันเบอร์รี่เลมอน เด็กได้มาแจ้งยังคะ
ครับ โอเคนะ สรุปแล้วทุกอย่างโอเค
โอเคโอเคโอเค ดีใจสุด คือ
sponge cake รสชาติไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร sponge cake หรือเปล่าไม่รู้ แต่จริงๆ คือไอ้ข้างบนเนี่ยคือมันคือน้ำตาลที่ราดมา ถ้าไม่มีน้ำตาลอ่ะ คิดว่าชอบส่วนตัวแล้วชอบมากกว่า เป็นแต่เนื้อเค้ก อาจจะหวานไม่ได้แต่สำหรับคนชอบหวานเขาอาจจะชอบ โอ้ย วันนี้เราก็จะ จบการรีวิวที่ร้าน อะไรวะ Little Tree Garden Cafe ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมไปก่อนนะ เดี๋ยวไปร้านอื่นต่อ แต่วันนี้เหนื่อยมากเลยเพราะหิวมาก